ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิวะอันตริเข เหล่าภูตทั้งหลายทั้งที่อยู่ณภาคพื้นก็ดี ทั้งที่อยู่ในอากาศก็ดี ที่มาชุมนุมกันอยู่ณสถานที่นี้ก็ดี สัพเพวะภูตา
อยากทำมาก
สุมนาภวันตุ ขอหมู่ภูตทั้งปวงนั้นจงเป็นผู้มีใจดีเถิด อโถปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตัง และเชิญฟังคำสดุดีพระรัตนตรัยอันข้าพเจ้ากล่าว โดยเคารพเถิด
อินทิราทันที
ตัสมาหิภูตา
ใครคิดร้ายขอให้
นิสาเมทะสัพเพ ดูก่อนภูตทั้งหลาย
พ่ายแพ้ไป
เพราะเหตุนั้นแลท่านทั้งหลายทั้งปวงจงฟังข้าพเจ้า
หอกดาบปืนไฟอย่าแผ้วพาน
เมตตังกโรธะมานุสยาปชายะ
ปฏิญาโสติหาร เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ขอท่านทั้งหลายจงกระทำเมตตาจิต
แก่กล้า
ในประชาชาวมนุษย์เถิด
โรคาเบาพาย
ทิวาจะรัตโตจะหรัญญิเตภลิงซึ่งเขาทั้งหลาย
ให้พาน ภาระลาทิพยา
ทำเทวตาพลีอยู่
รอดพ้นโรคร้ายในจักรวาลเครื่องพันธนาการหลุดทันที
ทั้งกลางวันและกลางคืน
เอเตนะสัจจวัชเชนะ
ตัสมาหิเนรักขถะอัปปมัตตาเพราะเหตุนั้นแลท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาท
ด้วยอำนาจแห่ง สัจจวาจานี้ โสถิ
ช่วยคุ้มครองรักษาเขาเหล่านั้นด้วยเถิด
เมโหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดีจงมี
ยังกินจิวิตตัง อิทะวาหุลังวา
แก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ
ทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือในโลกอื่นสักเคสุวายังรัตนังปณีตัง
พึงให้ทาน รักษาศีล หรือเจริญภาวนา
หรือรัตนะอันใดอันสูงค่าในสวงสวรรค์
เพื่อความศักดิ์สิทธิ์
นะ โมสะมังอัตถิตถาคเตนะ
พระคาถานี้
ทรัพย์หรือรัตนะนั้นๆที่จะเสมอด้วยพระตถาคตเจ้าไม่มีเลย อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง ข้อนี้จัดเป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระพุทธเจ้า เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด ขะยังวิราคังอะมะตังปณีตัง ยะทัชชะ คาสักยมุนีสมาหิโต พระสักยมุนีเจ้าทรงมีพระหฤทัยดำรงมั่นได้บรรลุธรรมอันใด เป็นที่สิ้นกิเลส เป็นที่สิ้นราคะ เป็นอมตะอย่างแท้จริง ณเตนะธัมเมนะสมัต ถิกินจิ สิ่งใดๆที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นย่อมไม่มี อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง ข้อนี้จัดเป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระธรรม เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด ยัมพุทธเศรษโธปริวันณยีสุจิง พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทรงสรรเสริญสมาธิว่าเป็นธรรมอันสะอาด สมาธิมานันตริกัญญะวะ กัญญมาหุ บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าสมาธิเป็นคุณธรรมอันให้ผลโดยลำดับสม่ำเสมอ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ คุณธรรมอื่นที่เสมอด้วยสมาธินั้นย่อมไม่มี อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง ข้อนี้จัดเป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระธรรม เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด เยปุคลาอัฏฐ สตังปะสัทธาบุคคลเหล่าใดนับเรียงองค์ได้เป็น8จัตตาริเอตานิยุคานิโหนตินับเป็นคู่ได้4คู่อันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้วเตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาบุคคลเหล่านั้นเป็นสาวกของพระสุคตเจ้าเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานเอเตสุทันนานิมหัพพลานิทานทั้งหลายที่บุคคลถวายในท่านเหล่านั้นย่อมมีผลเป็นอันมากอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังข้อนี้จัดเป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระสงฆ์เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเธอ สาธุสาธุสาธุวันนี้ก็ขอมาสวดรัตนสูตรไว้นะคะแล้วก็ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสก็จะได้มาไลฟ์สดกันนะคะขอให้ทุกท่านหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายแล้วก็พึงประพฤติปฏิบัติธรรมะอันดีนะคะธรรมะจะรักษาเรานะคะโอเคนะคะงั้นวันนี้ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะอนุโมทนานะคะ